สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว TIMO WERNER นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต11 work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move 4ดาว แล้วก็ weak foot 5ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่2 option นะ option แรกจะเป็น finisher เพื่อวิ่งเป็น explosive แล้วก็ option ที่2เนี่ยจะเป็น marksman เพื่อวิ่งเป็น control นะ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมีแค่ speed dribbler นะ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง ยังไงเวอร์เนอร์เต็มตัวเวอร์เนอร์หาช่องแล้ว ตักได้ปะโอเค ชาร์จจอโอ้โห ออกได้ไง เสียดาย โอเค ยัดมาเวอร์เนอร์ assist ไป โอเค สวยมาก ไม่น่าพลาด แบบนี้ไม่น่าพลาด โอเค สวย โอเค1 assist นะ โอ้โห โดน เออ ไปเวอร์เนอร์ตักเลต้า โอเค สวย บอลโล โอเค สวย แทงให้เพื่อน โอเค สวย โอ้โห เวอร์เนอร์เป็นตัวชงที่แบบ อยู่ๆก็เกิดนะ มาเต็มตัวเวอร์เนอร์ ตุ้ม โอเค แบบนี้ไม่น่าพลาด ยิง โอเคโหประตูมาไวมาก สวยงามนะ เออ สวย ขึ้นมา เวอร์เนอร์ยูดูฮิวก่อนแมกเกดี้เขียวเขียวโอ้โห ลูกนี้งามจริง งามมากเวอร์เนอร์นะ เวอร์เนอร์เต็มตัวนะ ดึงลงมาก่อน โอเค ขึ้นมา เวอร์เนอร์แล้วกัน โอเค เขียวเขียวเอาชัวร์สวยงามอุ้ยถ้ามันยิงยับเลยอะหาช่องดีไง เออ สวย เวอร์เนอร์ ตบมา เวอร์เนอร์ใหม่ เวอร์เนอร์หาช่อง โอเค สวย บอล low chip ได้ปะเหนือเหนือ ยังจะเข้าอีก โอ้โห แฮตทริกอย่างไว เวอร์เนอร์เต็มตัว เวอร์เนอร์เต็มตัว1-2โอเค ไม่ล้ำว่ะ ยาวๆ แบบนี้เวอร์เนอร์สังหารดิ โอ้โห ติดแดง เอ้าเข้าเว้ย สวยงาม โอ้โห เป็นตัวจบที่แบบไว้ใจได้นะ ตบมา ขึ้นมา ตบมาเอาเวอร์เนอร์วิ่งนี่ เปลี่ยนลายให้มัน เปลี่ยนลายให้มัน โอเค สวยฮิวฮิวโอเค สวย แฮตทริกว่ะหุ้ย2เกมติดปะเนี่ย เออ สวย เวอร์เนอร์เต็มตัว เดี๋ยวดึงให้ก่อนเอาเรียบร้อยแบบนี้ได้วิ่ง แบบนี้ได้ดวล มา1-1แล้วเว้ย ยิง โอเค ลูกที่4ยิงยับจริงว่ะไปได้ปะโอเค สวยเวอร์เนอร์ โอเค สวยเวอร์เนอร์ลูกที่5ตบลงล่างมาเวอร์เนอร์อ่ะเวอร์เนอร์ชงให้เช็คบ้าง เช็ควิ่งหลุดเดี่ยว เอาสัก assist ไป เอา assist ไป โอเค one bar โอเค ได้ assist บ้าง สวยงาม ยิงเยอะแล้วเวอร์เนอร์เต็มตัว ลองแทงตรงๆดิ โอเค สวยอยู่ แก้ได้อยู่ มาเวอร์เนอร์ เวอร์เนอร์ แมกเกดี้ cancel โอเค ลองปั่นซ้ายดิ เข้าแล้วเนี่ย โอเค ปั่นซ้ายสวยงาม เออสวย ขึ้นมา ตบได้ปะ โอเค โอเค ยิง โอเค ลาโกเกต้ามา2ทีเลย เออ สวยมากมาคุณยอดขึ้นมา ไปได้ปะแวนเนอร์เต็มตัววิ่ง บอลโลหนี โอเค สวย 1-1แล้ว ฮิวทูฮิวโอ้ไม่ติด ยิง เออ แก้ตัวได้สวยงาม <laughs> ยิงยับจริงว่ะ ไฮไลท์เยอะแน่ ไปได้ปะ ขึ้นมา แบบนี้ โอเค TIMO power shot ไปปุ้ม โอ้โห โกตายได้ โอ้โห ยิงยับอีกแล้ว เออ สวย ขึ้นมา cancel โอเค ได้ปั่นแล้ว ของจริง ไม่ต้องเขียว โอเค step over ดึงมา สวย โหต้องยัดว่ะ หาตัวแป๊บ นี่ไงแวนเนอร์ เรียบร้อย เขียวเขียวโอเค คือแวนเนอร์เนี่ยผมว่ามันหาช่องดีโคตรๆอ่ะ แบบยืนถูกที่ถูกเวลา เออ สวย ขึ้นมา ยัดเอา assist บ้าง ล้ำเปล่าวะ ไม่น่าล้ำว่ะ มา assist โอเค ยิงฮะเอ้ย4จ่าย1ป่ะ สวยงาม เออ สวย ขึ้นมาได้ปะ perfect step over อ้าว แบบนี้ แบบนี้เรียบร้อย โอ้โห ยิงคนเดียว5ลูกอะเกเซ่ ไป ยาวๆ โอเค แวนเนอร์เต็มตัวนะ จับปั่นดีกว่า แม็กเจดี้โอเค สวย บอลโลหนีไปก่อน บอลโลกลับเข้ามาเขียว ไม่ต้องเขียวจริงๆ โอ้โห ปั่นดีเกินแบบเวเนอร์ เออ มาพินยอด แทงมา เวเนอร์วิ่ง แทงตรงๆ โอเค หลุดเดี่ยว เวเนอร์สังหารดิ ไม่มีทางพลาดอะเขียวๆ เอาชัวร์โอเค ยิงยับจริง bye bye นะ แบนเนอร์มา step over เอ้า one bar พอ โอเค ตามตีเสมอได้เฉย ตรงมา ไม่ได้วะ หาจังหวะยัดแป๊บหนึ่ง นี่ไงแวนเนอร์ แล้วก็ต้า ยิงเขียวเขียวโอ้โห คมกริบ ไปได้ปะแบนเนอร์ อ่ะ ได้ปั่นอีกรอบ cancel ก่อน เดี๋ยวลองปั่นดู เอาไม่ปิดใช่ไหมตุ้ม เอาเข้าเฉยอะไรวะ มุมนี้เข้ายากมาก สวยงามสำหรับบทสรุปของ TIMO WERNER นะ ผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ถึง 10 ครับ shooting ผมให้ 9 ถึง 9.5 passing ผมให้ 8.5 ถึง 9 dribbling ผมให้ 9 แล้วก็ physical ผมให้ 8 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของแวนเนอร์ที่ผมคิดว่าผมชอบสุดนะ ผมชอบในเรื่องของการหาช่องแวนเนอร์เป็นกองหน้าที่บอกได้เลยว่า sense กองหน้าแรงมากๆ คือเวลาเล่นเกมตึงๆเนี่ยแวนเนอร์มันจะทำหน้าที่หาพื้นที่ฟรีซึ่งมันมีประโยชน์มากเพราะว่าจริงๆอ่ะในเรื่องของ dribbling อ่ะผมว่าแวนเนอร์แบบไม่ได้ดีมาก ซึ่งพอมันมีตรงนี้มาทดแทนเนี่ยมันทำให้แวนเนอร์แบบพร้อมจบเลยไม่ต้องพลิกเยอะส่วนในเรื่องของ passing เนี่ยในเรื่องของ long pass ยังเป็นปัญหานิดหน่อยเพราะว่าส่งไกลไม่ค่อยดีค่าประมาณ 73 มั้งแต่ผมคิดว่าถ้าใช้เวอร์เนอร์แบบถูกวิธีอ่ะมันแทบไม่ต้องส่งเลยเพราะว่า หลักๆก็ใช้แวร์เนอร์แบบเป็นตัวจบสกอร์เป็น ST อ่ะสำหรับคู่มือการใช้งานแวร์เนอร์เนี่ยผมคิดว่าต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยตัวนั้นก็คือเอ็นคุนคูเอ็นคุนคูเนี่ยเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้แวร์เนอร์เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าแวร์เนอร์ย้ำอีกรอบเลยมันไม่ใช่สไตล์หน้าต่ำไงพอมีตัวที่แบบเป็นสไตล์หน้าต่ำมาเชื่อมมาช่วย support อะไรพวกเนี้ยแวร์เนอร์จะเล่นง่ายขึ้นและดูอันตรายขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอาแวร์เนอร์ไปเปรียบเทียบกับมานูเอลนอยเออร์แล้วกันเวอร์เนอร์ตอนนี้ราคา 900,000 ส่วนนอยเออร์ราคาประมาณ 390,000 คือถ้าถามผมว่าแวร์เนอร์ร่างนี้ผมอยากให้โฟกัสคำว่าร่างนี้นะเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ใช่ best version ของแวร์เนอร์นะคือส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมชอบนอยเออร์มากกว่าเพราะว่าอย่างแรกเลยนอยเออร์ skill 5 ดาวและนอยเออร์เป็น lengthy ที่เล่นง่ายมากๆแต่แวร์เนอร์เนี่ยมันจะมี attacking AI กับพวกการหาช่องเนี่ยที่เด่นกว่านอยเออร์ชัดเจนนะคือมันก็สามารถเลือกได้แหละว่าชอบตัวที่แบบมี sense บอลดีๆหรือว่าชอบ skill 5 นะสุดท้ายเนี่ยถ้าจะให้ผมพูดถึงเรื่องราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมต้องบอกกันเลยผมให้ไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้แบบต้องย้ำอีกรอบเลยว่ามันยังไม่ใช่ best version ของ Werner นะและผมก็ยังไม่สามารถรู้ได้เพราะว่ายังไม่ได้ลองไงว่า best version Werner เป็นยังไง แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา Werner มาเปรียบเทียบกับนอยเออร์เหมือนเดิมเพราะว่าลีกบุนเดสเนี่ยมันหาหน้าเป้าที่แบบเป็นหน้าเป้าจริงๆค่อนข้างยากนะนอยเออร์เนี่ยตอนแรกผมให้อยู่ tier S แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าลงมา A บวกบนๆดีที่สุด ส่วนแวร์เนอร์เนี่ยผมว่าคุณภาพจริงๆใกล้เคียงกันแต่ว่าผมยังเทน้ำหนักไปที่นอยเออร์มากกว่า เพราะฉะนั้น tier list ผมว่าแวร์เนอร์ควรอยู่ A บวกแบบกลางๆถึงบนแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะกันคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย